สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มต้นข่าวแรก เลวี่ย้ำชัดทีมไม่ขายเคนแน่ โดยรายงานจาก The Guardian สื่ออังกฤษ ออกมาเปิดเผยว่าดานิเอล เลวี่ประธานสโมสรของทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ได้มีการพูดคุยกันเป็นการภายในสโมสรของพวกเขา และพูดคุยกับอันโตนิโอคอนเต้ว่าที่กุนซือใหม่ของพวกเขาว่า ตัวเขานั้นจะไม่อนุมัติการขายแฮร์รี่เคนหัวหอกทีมชาติอังกฤษออกจากถิ่นนิวไวท์ฮาร์ทเลนอย่างแน่นอน โดยสเปอร์ต้องการโน้มน้าวใจให้เคนอยู่กับทีมต่อไปให้ได้ และไม่ต้องการเสียหัวหอกตัวเก่งของพวกเขาให้กับทีมร่วมลีก และหวังจะให้อันโตนิโอคอนเต้ว่าที่กุนซือคนใหม่ของพวกเขาช่วยเกลี้ยกล่อมเคนอีกแรง หลังเตรียมเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีม พร้อมด้วยโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ซึ่งทางสเปอร์เองก็หวังว่ามันจะช่วยโน้มน้าวใจให้เคนอยู่กับทีมต่อไปได้สำเร็จ แม้ว่าเจ้าตัวจะต้องการลงเล่นในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตาม และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ เรือเตรียมส่องฟอร์มกรีลิชครั้งสุดท้ายศึกยูโร สองพันยี่สิบ หลังแอตมาดริดสนใจคว้าแบร์นาโดซิลวาไปร่วมทีม โดยรายงานจาก Daily Express สื่ออังกฤษออกมาเปิดเผยว่า ทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมใช้การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ เช็คฟอร์มของแจ็คกรีลิชกองกลางตัวเก่งของทีมสิงห์พยองแอสตันวิลล่าเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะตัดสินใจว่าจะเดินหน้าคว้าตัวมาร่วมทีมหรือไม่ โดยกรีลิชต้องการย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้า ทั้งยังเคยออกมาชมเควินเดอร์บรอยจอมทัพคนเก่งของทีมเรือใบสีฟ้ามาแล้ว และหากแบร์นาโดซิลวาตัดสินใจย้ายทีมขึ้นมาจริงๆ กรีลิชจะกลายเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของทีมเรือใบสีฟ้าในทันที หลังเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากุนซือของทีมนั้นชื่นชอบในตัวของกรีลิชเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ เรือและ พี เอส เช ต่างจับตาดูสถานการณ์ของโลคาเทลลี่หลังปิดดีลกับยูเว่ไม่ลง หลังก่อนหน้านี้ผู้บริหารของทีมซาซัวโลอย่างจิโอวานนี่ คาเนวาลีได้ออกมาพูดถึงอนาคตของมานูเอล โลคาเทลลี่มิดฟิลด์ตัวเก่งทีมชาติอิตาลีของพวกเขา หลังตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่า เราจะตัดสินใจอนาคตของเขาหลังจากจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ เราต้องการทำให้มานูเอลมีความสุข หลายๆสโมสรจากท็อปลีกนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของโลคาเทลลี่ ล่าสุดเกาโชแมคคาโตสื่ออิตาลี รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และปารีสแซงต์แชร์แมง กำลังรอจังหวะที่เหมาะสม ในการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ซาสซูโอโลพิจารณา ในการปล่อยตัวโลคาเทลลี่ออกจากทีม หลังทีมมาลายูเวนตุสซึ่งเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวโลคาเทลลี่ไปร่วมทีมได้นั้น ยังปิดดีลกับซาสซูโอโลไม่ลง โดยทีมมาลายต้องการจ่ายค่าตัวของโลคาเทลลี่เพียง ยี่สิบห้า ล้านยูโร ในขณะที่ซาสซูโอโลนั้นต้องการค่าตัวของโลคาเทลลี่อยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ